ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้คลิปนี้พามารู้จักกับเสี่ยน้อยอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เอาเสี่ยน้อยเดี๋ยวลืมชื่อแล้วเสี่ยน้อยอะไรนะ
เสียน้อยนะ เสียน้อยการช่างแล้วฟัง
เสี่ยน้อยการช่างพี่น้องอ่าปกติก็จะเป็นเซียนแหนะครับเอ้ยทายวานแหกันประจำวันนี้ พามารู้จักแบบเป็นทางการเลยนะครับ ว่าเสี่ยน้อยการช่างนะครับเขาทำอะไรหลักๆนะครับ ก็คือ
อันนี้อันนี้ทำรถอัดฟาง
อันนี้เป็นรถ
ตีตะขาบ
อัดฟางตีนตะขาบนะครับหลักๆก็ทำเกี่ยวกับซ่อมรถอัดฟาง แล้วก็รถเกี่ยวด้วยเนาะ
ครับ
รถเกี่ยวก็ซ่อมก็อะไรเหมือนกันครับแต่ว่าช่วงนี้ จะเน้นที่โปรเจกต์หนักนะครับที่ รถอัดฟางตีนตะขาบนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ส่งหลายคันแล้วนะครับผมนี่
คันนี้คันที่สาม
คันที่สามคันที่สองส่งไปทางภาคใต้เนาะ
ครับคันที่สองส่งภาคใต้คันแรกส่งไปศรีสะเกษ
ภาคใต้พี่น้องนี่ คันแรกส่งไปที่ศรีสะเกษนะครับก็ นี่ครับก็จะเหมือนลักษณะก็จะคล้ายๆรถเกี่ยวเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ไม่ต้องเดินไม่ต้องอะไรตามครับขับแล้วก็ อัดเลยครับนี่ เผื่อท่านใดสนใจพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจหรือมีคน อยากได้อยากทำเผื่อหาช่างไม่ได้นะครับก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้ครับอ่าเดี๋ยวมีขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเสี่ยน้อยการช่าง บ้านอะไรนะ
อันนี้อยู่บ้านหัวแรด
บ้านหัวแรดครับตำบล
ตำบลทะโม
ทมอำเภอปราสาทสุรินทร์พี่น้องเนี่ยคนสุรินทร์ครับมีอะไรดีๆเยอะ นี่พาดูคร่าวๆครับพี่น้องเนี่ย คันนี้อันนี้คันนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
คันนี้ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมนะพี่น้องเดี๋ยวพาดูคร่าวๆนะครับแปลนๆนี่เผื่อท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับผมเรื่องรายละเอียดผมไม่ค่อยรู้หรอกพี่น้องแต่ว่า
คันนี้สเปคใหญ่ครับ
สเปคใหญ่
ครับ เครื่อง เจ โอ แปดสี่
อืม
ปั๊มไดคิงยี่สิบสาม มอเตอร์ไคบ้าเก้าสิบ
อ่า อ่าประมาณนี้คร่าวๆพี่น้องเพราะผมเองก็ไม่รู้ ชื่อเขาเรียกอะไรยังไงก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆครับ ก็จริงๆมีแค่ตัวตรงนี้ตัวเดิมๆมาเนาะเครื่องตัวอัด
ครับใช้เครื่องอัดเลย
เป็นเครื่องอัด
เครื่องอัดเป็นของอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์
อืม อันนี้ก็พาดูคร่าวๆพี่น้องผมผมไม่ค่อยรู้จักอะไรเท่าไหร่หรอกครับเกี่ยวกับรถพวกนี้แต่ว่า ผมรู้จักแต่ช่างครับผมเออไม่ต้องรู้จักอะไรรู้จักช่างก็จบแล้วครับ <laughs> อ่าเสี่ยน้อยการช่างนี่ครับดูครับมีตอนนี้มีคิวรออยู่ไหม
ไหนครับ
ตอนนี้มีคิวรอต่อจากคันนี้ไหม
คิวมีรออยู่คันหนึ่ง
อ่ามีรออีกคันหนึ่งอยู่ครับนี่เอา แล้วพี่น้องก็ ครับช่วง test ผมก็ไม่ได้ถ่ายเคยเคยมาดูอยู่ครับแต่ว่าไป test อัดโอ้ กระหึ่มกันเลยครับ นี่พี่น้องคร่าวๆครับวันนี้จะไปลงแหกันด้วยครับเลยมา มา survey ก่อนครับ survey บอส พี่น้อง เท่มากเลย <laughs> เป็นรถอัดฟางที่แบบเออสบายอ่ะ นั่งไป อัดไปเหมือนรถเกี่ยวแหละครับ ปกติก็จะมีแค่ ตัวนี้มานะชุดมันเลยครับ ชุดอัดอยู่แค่ประมาณนี้เองแล้วก็เอามาติดโอ้ติดหลายอย่างครับ เขาเรียกว่าอะไรนะติด เอามาติดตีนตะขาบ
ครับเอามาติดตีนตะขาบ
อ่ารถอัดฟางเอามาติดตีนตะขาบครับผมพี่น้อง
เฮ้ยตัวตะปีท้ออย่าสิเกียร์หนอเกียร์มวยตาเราเกียร์ ดูหายอ่ะนู่นน่ะสิเกียว
นี่ครับ ดูก็ทำประจำครับทำประจำพี่น้องนี่
อันนู้นประมาณนี้ อยู่ตัวตะปีท้อ
อันนี้เป็นคันที่สามแล้วครับคันที่สาม
ครับ มันได้
นี่ครับพี่น้องกัน
มันได้อย่างนี้
กำลังคุยด้วยนะครับเตรียมแหแล้วครับรอติดตามด้วยนะครับเราจะไปลงบัตรเพลงกัน <laughs> เกี่ยวกับเซียนน้อยเราต้องไปลงบัตรเพลงครับ
วันนี้จะไปลงบัตรเพลงครับแต่ยังไม่ไป
เออ อ่ายังไม่ไปครับยังไม่ไปเลยครับวันนี้ก็เลยพาเยี่ยมชมก่อนพี่น้องพาเยี่ยมชมพาดู เกี่ยวกับนี่แหละครับเกี่ยวกับชีวิตประจำวันหลักๆงานหลักๆของเซียน้อยนะครับเพราะว่าโอ้เราก็ถ่ายกันมาหลายปีเนาะสี่ห้าหกอุ้ยสี่ห้าปีเลยแล้วนะผมจะ
ครับ ครับงานหลักๆซ่อมรถอัดฟางตรงนี้กับต่อรถ
อ่า อ่าช่วงนั้นผมก็จะพูดถึงเสียน้อยการช่างเสียน้อยเสียน้อยกันเล่นกันนะฮะ
ดูแต่เครื่องอยู่เต็มร้านนะไม่มีที่จอด
<laughs> ดูครับเราดิ นี่ครับอ่ามีเครื่อง
โอ้ข้างหลังอยู่ข้างหลังอีกสี่ตัวอีก
ข้างหลังเป็นรถอะไรรถเกี่ยว
ไม่รถเกียวด้วยรถอัดฟางรถอัดฟาง
อันนี้เรา เราซ่อมนอกพื้นที่ด้วย
ครับ
นะครับ
พื้นที่ก็ซ่อมข้างในก็ซ่อม
นะรับทั้งงานนอกงานในนะครับผมก็ใครสนใจหรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับรถ อัดฟางรถเกี่ยว เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรก็โทรสอบถามได้ครับปรึกษาได้หรือไม่ก็ โทรให้ไปซ่อมอะไรต่างพื้นที่ได้อยู่ครับเนาะ
ครับ
ทั่วราชอาณาจักรไทยแลนด์
ไปทั่วราชอาณาจักร
เอาเอาไทยแลนด์พอเนาะ
ครับทั่วทั่วทั่วไทยครับ
โอเคโอเคเอาแค่ไทยแลนด์พอครับ
เมนเมนก็จะไปมาแล้ว
เอาเอาคอมเมนต์ก็อาจจะได้ไปครับไม่แน่ครับ
เมนมีแต่เขาเอามาให้ซ่อมอยู่ ข้างบนตะเข็บชายแดน
นะครับ อ่า <laughs> อ่าก็ เอ่ออาจจะไม่เกี่ยวกับรถก็ได้ครับเรื่องปลามีบ่อดิดดิดปลาบึกใหญ่ๆก็โทรมาได้นะ <laughs> โทรมาชวนได้นะครับเออจะได้ไปหาลากของใหญ่กันอีกอันนี้ก็เช็คแหกันอยู่ครับผมพี่น้องอ่าเดี๋ยวรอรอติดตามกันนะครับ อันนี้เราเอา เอ่อข้อมูลกับเสี่ยน้อยการช่างมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆอาชีพเสริมก็คือหาปลาครับผม
โอ้อาชีพหลักหาปลา
อ๋ออ๋ออาชีพหลักอ๋ออาชีพหลัก
อาชีพเสริมอาชีพเสริมต่อรถซ่อมรถ
อ่าอ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามคลิปหาปลากันนะครับอ่าคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้เลยครับผมสวัสดีครับโทรสอบถามตามเบอร์ได้ครับผม ปึ๊บอ่านี่พี่น้องเสี่ยน้อยบอกมาไหนๆมาทั้งทีครับมอบเสื้อสวยๆให้ไปใส่สักหน่อยครับอ่าคนจะเห็นเยอะๆนี่ครับผมเสี่ยน้อยการช่างนะครับโทรสอบถามตามเบอร์ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ